เต็มเลยทุกคน จักสิเอาหม้องใดมันหลายคัก มันก็บ่ได้เกิดทุกปีนะทุกคน มันก็บ่ได้เกิดทุกปีจ้ะเห็ดซุมนี้ เบิ่งขาเพิ่นพุ่น แซ่บจ้ะเห็ดมันปูก็คือทางสวีเดนจ้ะ เพิ่นเกิดทุกปีทางนั้น หัวก็ออกจ้ะทุกคนซุมนี้ พุ่นเต็มเลยทุกคน หลายจ้ะ งามๆทุกคน
Big ones, not the small ones.
งามโพดโพทุกคนเลย อ่อน พี่มันกำลังออกนะทุกคนนี่ กำลังออก Sehr groß der diese I like this one. I like von dir.
Nice clump, yeah. These?
นี่ โอ้ย Kamera nicht schön. Hier dir a lot.
Yeah.
Ich hab noch nicht Kamera เลยเดียวอู้ดิสเตีย ขาใหญ่ทุกคน ขาใหญ่งามมากเลย งามงามทุกคน หมดก่อนมาบ่ได้ปีนี้มันเต็มกระตาก่อนจ้ะเพียฮะ มักชเนนะเดีย I speak alone dear, I not take camera. You left knock. โอ้ยทุกคน พูดพูดจ้ะ ฝรั่งนอนตัดขาเห็ดทุกคน เขามันเอียงคักเนาะ เขามันเอียงคักมันสูงตัวยากแล้วนอนตัดเห็ดเลยพี่น้อง Talk over this. ฮะ โพดโพพี่น้องเอ้ยคักแน่จ้ะ เต็มมาเด้อมาเก็บเห็ดนำยายวีจ้ะพี่ อันนี้ต้องลงไปจ้า ยายวีสิขึ้นไปเอามาหันจักหน่อยจ้ะนั่น เต็มเลยทุกคนพุ่นน่ะบ่หมดจ้ะ ขึ้นคงจะไม่ขึ้นไปแล้วละจ้ะเบิ่งทรงแล้วพี่ทุกคนดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะเบิ่งขาเนี่ยป๊าดพี่น้อง นี่อยากได้จังซี่จ้ะจะงามนี่พี่เต็มเลยนี่จ้ะพี่น้องเบิ่งพี่ เต็มเลยโพดโพว่าจ้ะนี่คุณแม่นหมดเลย เดี๋ยวเบิ่งไกลๆก็ยังมองงามทุกคนแต่ว่าพอย่างออกไปไกลๆแล้วเต็มเลยนะ มีแต่ดอกงามๆจ้ะเพี่ยคนละเมียพี่น้อง Want some drink now dear? Try it. พุ่นเต็มเลยพี่น้อง ขอไปเก็บเอางานโอ้ยบ่ไหวจ้ะ งามคักงามแน่คอยแม่ข่อยเอ้เบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง แกงแซ่บจ้าสดๆนี่ งามคักว่าจ้าทุกคน อ่อนๆจ้าเบิ่งอันนี้ทุกคน พี่ ปีนเขาทุกคน ซองหาภาพ ซีนะมาแพ้พีเดีย อิสบา เดียคุกมา You believe <laughs> you see and oh no oh no yeah something in by in here มาพี่น้องเบิ่ง เต็มเลย ขาใหญ่พร้อมจ้าเบิ่งขา อักตุลีว่าใส่ทุกคน ขาพามัน เพีย พ่อแม่พี่น้อง ตายก็ตายวะเนี่ย มีแต่งามๆเลยทุกคนเลย นะเดียว ขาเพิ่นพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่พุ่นน่ะ อ่อนๆอยู่เด้อจ้ะนี่ อ่อนๆอยู่ มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้องป้องไป เพีย ขามันแม่พี่น้องมันสะอ่อนขามัน เต็มตาเราทุกคน ถือบ่ไหวจ้ะ คงจะ เอาไปไม่หมดทุกคน No, I not take any more dear. I look only good one. พี่น้องเบิ่งพี่จ้า งามคักบ่ยายวีเอาแตะขาใหญ่ๆทุกคน เอาไว้เอาไว้ทำมั่งหมดหนาอีกจ้าใหญ่ๆเฒ่าๆกับมันปล่อย ปล่อยมันเฒ่าอยู่จ้าพี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง งามคักบ่ จ้า เบิ่งขา เพียเบิ่งดอกมันทุกคนวันขนมปัง พี่น้องเบิ่งเพีย คนออกไปจากป่าบ่เบิดดอกจ้าพี่น้องพุ่นเห็นบ่ แม่นหมดทุกคน พี่ คงจะมกไปแล้ว ยายวีปีนมาสูงจ้าพี่น้องเบิ่งพุ่น ทางล่างแห่งหลายจ้าพี่น้องพุ่นเห็นบ่ แม่นหมดจ้าเหลืองๆหั่น พี่ วันโอลิโฟโตไว้จูเดีย จ้าทุกคนเห็ดเผิงหวาน แม่นางมาจอบจ้ะแม่นางนี่ จีราคอมเฮียคอมเฮียอะไร คอมเฮีย จ้าเพิ่นก็สิกินนานแล้วจ้ะนี่มึงสูง เห็ดเผิงหวานทุกคน จ้าทุกคนเห็ดเขากี้จ้า เห็ดเขากี้งามๆ จ้า มีคู่เหมือนนะทุกคนถ้าเก็บกินในระวังจ้า เอาประมาณแบบนี้จ้าเห็ดเขากี้ ประมาณนี้เลยแซ่บจ้าทุกคน นี่ก็ดอกน้อยจ้า ดอกน้อยมัน เห็ดเขากี้จ้า เห็ดผึ้งเกาลักนี่ก็แม่นจ้า เห็ดผึ้งเกาลัก อ้าว แต่หุ่นแต่หุ่นเห็ดผึ้งเกาลักจ้าทุกคน งาม เห็ดผึ้งเกาลักจ้าทุกคน งามๆเกิดอยู่ต่อใหม่จ้า สามดอก งาม หอยคนมาตัดเต็มเลยพี่น้องค่ะ เต็มเลย งามๆจ้ะ อันนี้อยู่ต่อใหม่ทุกคนคงใจก็จะว่าเห็นจ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัก งามๆจ้ะ อันนี้เห็ดละโงกฝรั่งทุกคนนี่ เห็ดละโงกมันสิมีขากล้วยจ้ะนี่ เห็ดละโงก กินได้ทุกคนนี่ กินได้ เห็ดละโงกฝรั่ง โฟโต้ นี่จ้ะพี่น้อง เกาลักงามๆจ้ะ นี่จ้ะเกาลักซุ้มนึงอยู่ใกล้ๆกันเลยมันมืดทุกคน มองไม่ค่อยเห็นแล้วจ้ะ เกาลักจ้ะ เห็ดผึ้งเกาลักงามๆจ้ะทุกคนเห็ดเผิงหวานเห็ดมันปูที่เก็บมาเนาะจ้ะเนาะยายวีล้างทำความสะอาดดีๆขี้ดินขี้ดอนจ้ะยายวีก็สิมาแกงจ้ะทุกคน แต่ก็สุกี้นี้จ้ะทุกคนใส่บักทุเละใส่กุ้ง หัวหอมใส่พริกไปน้ำจ้าทุกคนยายวีบ่เฮ็ดเผ็ดจ้าฝรั่งมันกินน้ำแล้วก็ผักอีตูอยู่สวนเลยจ้าทุกคน ผักอีตูอยู่สวนเลยแล้วยายวีก็สิตำแค่พริกเม็ดหนึ่งจ้าเพราะว่าฝรั่งมันกินน้ำเนาะ ฝรั่งมันกินน้ำจ้าประมาณนี้เนาะ โอเคนะจ้า แกงเห็ดบ้านเฮาละจ้าทุกคนสดร้อนๆยายวีก็มีทอดไก่จ้าทุกคนไก่ทอด ไปไปแกงกันเนาะแล้วมาซดน้ำกันจ้าทุกคนแกงเห็ดเผิงหวานแกงกัน ใส่อันนี้เนาะจ้าเนาะใส่บักทุเละจ้าฝรั่งซีม โอเคแล้วเดียโอเคไหม You like?
Yeah.
แกงไม้ให้มัน eat like this เดีย อืม อืม กีฬา be careful ทุกคนน่ากินบ่จ้า นัวมากเลยทุกคน แกงเห็ดมาเด้อจ้าเด้อจ้าแกงเห็ด บักถั่วเละใส่บักถั่วเละกิน Ja, in Thailand machen wir eat genauso like this. Ja, guck mal, no fat, ja, low fat เออ
Yeah.
บอกเพิ่นจ้าทุกคนเพิ่นบ่เคยกินเพิ่นว่า low อันอันยายวีบอกเพิ่นว่า low fat เนาะเอ้าอืม แกงเห็ดเผิงหวานใส่เห็ดมันปูพี่น้อง โอ้โห เลิศมากเลยทุกคนจ้าเพิ่นกิน ประมาณนี้เลยทุกคน อือหือแซ่บเนาะเพิ่น you happy with and the Pfefferling Braten ทุกคนจ้าจ้า ยายวีอันอันเอาเห็ดอันเห็ดมันปูชุบแป้งทอดทุกคนฝรั่งมากิน เออ I not I not see you จ้ะอันนี้เห็ดไก่ทอดทุกคน ไก่ทอดจะบีทอดไก่ขอไปแต่ทุกคนดื่มเบียร์ก็เลยเป็นเลอะๆเออเอออากาศจ้าทุกคนขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้า ขอบคุณที่เขามารับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะเอากีฬาขอบคุณนะยัง Danke danke กีฬา danke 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 อย่าไปทุกงานพี่น้องเอ้ยเท่ากีฬากับวีกับเท่าค้ากันทุกคนจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า